สวัสดีครับผมบาร์โค้ดนะครับ รับบทเป็นคีอาครับ
ครับผมบุ๋น นพณัฐครับผมรับบทเป็นรามินครับ
ครับผมเปรม วรุศครับผมรับบทเป็นปันครับ
เคครับรับบทเป็นเจดครับ
สแตมครับรับบทเป็นปกป้องครับ
สวัสดีครับเจเจครับรับบทเป็นแคสเตอร์ครับ สวัสดีครับเอเจครับรับบทเป็นพอลครับผม
สวัสดีครับอันครับ รับบทเป็นเมคินครับ
คือ <clears throat> เราก็ไม่ได้อยากให้มันแบบเป็นเชิงน่ากลัวขนาดนั้นเนาะเราอยากให้มันมีความแบบเอ้ยเป็นโรแมนติกด้วย comedy ด้วย แล้วก็มีดราม่าเอาจริงมันครบทุกรสอยู่แล้ว ใช่ครับผมหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบเครียดทั้งเรื่องหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมใช่มีความตลกด้วยอะไรอย่างนี้ จุดเริ่มต้นมันมาจากด้วยความที่ตัวบุ๋นเองอ่ะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับแฟนตาซีเนาะแล้วก็ชอบแวมไพร์มากๆ จริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันมาตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วแล้วใช่ครับผมเราคิดโปรเจกต์นี้มาว่าอยากทำมาเป็นซีรีส์เกี่ยวกับแวมไพร์ใช่ครับผมก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายนะครับผมกว่าจะเกิดมาเป็นเรื่องนี้ได้ก็ถ้าทุกคนได้เห็นก็ถ่าย pilot ประมาณ 3 รอบแล้ว เปลี่ยนนักแสดงอะไรอย่างนู่นนี่นั่นอีกจนเรามาเข้า GMMTV ครับผมพี่ถาเขาก็อยากเอ้ยอยากให้มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็เลยแบบพี่ถาเลยรับโปรเจกต์นี้ไปดูแลต่อใช่ผมก็ต้องขอบคุณทาง GMMTV ด้วยที่แบบ ยังเห็นแบบ เห็นอะไรในตัวของซีรีส์เรื่องนี้ จริงๆ ถ้าทุกคนได้ดู trailer ครับผมคือตัวรามินเขาจะถูกคำสาปโดนขังไว้ในภาพวาดใช่ครับผมแล้วก็จะมีปันเนี่ยที่เข้าไป ปลดคำสาปออกมาใช่ผมเนื้อเรื่องหลังนั้นก็คือแบบตัวรามินเขาต้องตามหาพลังของเขาที่หายไปก็คือพลังของเขาจะแบ่งมาให้บริวารของเขา เขาก็ต้องไปตามหาแล้วก็รวบรวมพลังกลับมาเพื่อขึ้นเป็นผู้นำแวมไพร์ครับผมแล้วก็ส่วนในเรื่องก็จะมีกลุ่ม hunter ที่จะเป็นคู่อริกับแวมไพร์ครับผมเขาจะคอยตามล่าแวมไพร์พอเขารู้ว่ารามินตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาเลยเล็งเป้าที่รามินแหละใช่ครับผมเพราะเราเหมือนเป็นผู้นำสูงสุดของแวมไพร์อะไรอย่างนี้
จริงๆ ผมได้รับภารกิจมาจากเจดฮะเจดก็เลยเอางานนี้มาให้เราทำ แล้วเราก็บังเอิญไปเหมือนสะกิดสักอย่าง คือมันเป็นเขาเรียกว่า วิธีการปลดคำสาปแวมไพร์แล้วกัน แล้วมีแค่เราเท่านั้นที่ทำได้อะไรเงี้ยพอดีเป๊ะเขาก็เลยออกมาใน โลกปัจจุบันครับ จริงๆ คนต้นเรื่องคือ
ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นเจ้าของแกลเลอรี่แล้วก็ได้รูปมา แล้วก็เรารู้แหละว่ารูปเนี้ยมันมีอะไรที่มันลิงก์เกี่ยวกับแวมไพร์แล้วคราวเนี้ยเราต้องการแบบ เหมือน ก็ยังไม่รู้นะว่ามันสามารถออกมาได้อะไรเงี้ยครับแต่เราอ่ะแค่รู้ว่าภาพมันได้รับความเสียหายก็เลยให้ทางเพื่อนของเราก็คือปันเป็นคนซ่อมให้อีกทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถปลดผลึกออกมาได้
อย่างที่บุญบอกไปคือเราจะแบ่งพลังไว้ที่บริวารของเรา 3 คนครับผมก็จะมีตัวคีอา
คีอามีพลังที่สามารถแปลงกายเป็นอีกาได้ แล้วเราก็สามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านตัวของอีกาได้ โดยการที่ปิดตาข้างเดียว แล้วก็มองนะครับ ก็คืออีกาแล้วก็อีกสองคนน่ะจะเป็นพลังรักษา เป็นพลังรักษาแล้วก็เป็นพลังความเร็วครับ
พลังของผมคือพลังรักษาครับ สามารถแบบว่ารักษา สิ่งมีชีวิตที่บาดเจ็บให้กลับมาหายได้
เออถ้าผมอยากมีพลังวิเศษอย่างหนึ่งก็คืออยากมีความเร็ว เพราะว่าผมชอบทำอะไรเร็วๆแบบ ถึงนั่นถึงนี่เร็วๆหรือว่าแบบอาบน้ำเร็วๆกินข้าวเร็วๆผมจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะ
ก็คือของผมไม่ใช่แวมไพร์คือเอาจริงๆผมเป็นคนที่ จะอยู่ในฝั่งมนุษย์ที่ผมมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการต่อสู้ ซึ่งเอามาต่อกรกับพวกแวมไพร์ครับ ใช่ อย่างเช่นแวมไพร์เนี่ยครับเขาจะมีพวกพลังวิเศษหรือพลังแฝงอะไรเงี้ยผมก็จะอาจจะต้องมีอาวุธหรือตัวเสริมที่เอาไว้ใช้ต่อกรกับพวกแวมไพร์
อีกคนนึงไม่ต่อสู้ครับหน้าเหมือนกันแต่ไม่ได้ต่อสู้ครับ ของผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้กำลังครับ เป็นคนที่แบบรู้สึกว่า ผู้ที่ใช้กำลังเนี่ยมันแบบเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันยุคไหนสมัยไหนแล้วเนาะตัวผมเนี่ยจะเป็นตัวเก็บข้อมูลครับ เป็นตัวเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็เอามาพัฒนาอาวุธ ตัวผมจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตสายอาวุธอะไรพวกนี้ครับ
อ่ะครับสแตมนะครับรับบทเป็นปกป้องนะครับ ซึ่งปกป้องเนี่ยเป็นน้องชายของ พี่ปันครับ เป็นเด็กหัวรุนแรงขี้น้อยใจอะไรอย่างงี้ครับ ประมาณนั้น
เราอาจจะ ลอกวิธีการเอาตัวรอดมาจากหมี เราจะมองก่อน เอ้ย เรามองไหมเอ้ยหมีมองหน้าได้ปะ เอาสักอย่างหนึ่งอะเราต้องมองมองก่อนดูเชิงก่อนว่าแบบเขามาดีหรือมาไม่ดี แต่ว่าถ้าสมมติมาไม่ดีเนี่ย เราก็เอาแฟลชส่องเผื่อช่วยได้แวมไพร์กลัวกลัวแสงไงแวมไพร์กลัวแสงไงผมก็แบบเปิดแฟลชก่อนเผื่อแบบไหม้ตัวไหม้นิดนึงใช่อย่างน้อยก็ทำอะไรมันได้นิดนึง
ผมก็จะบอกแวมไพร์ว่า ไม่ผมเป็นโควิด
เอาเป็นโควิด
เขาจะได้ไม่ดูดเลือดผม
อ๋อ
เออ Yeah, you know I'm COVID นะ I เป็นโควิดนะเลือดไอมันคมไม่อร่อยไปดูดน้องไอได้อย่างเงี้ย
ของผมเหรอโอ้โหวิธีเอาตัวรอดเหรอผมจะไปสักรูปพระอาทิตย์กับพระจันทร์พระจันทร์ก็เปิดตอนกลางคืนถ้าสมมติเปิดขึ้นมาตอนกลางคืนปุ๊บไม่เห็นพระอาทิตย์ผมแล้วเขาก็ถามว่าไอ้แวมไพร์ถามแล้วทำไมไม่มีพระอาทิตย์ล่ะแล้วผมก็ตบหัวแปะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะไป
ผมจะใช้วิธีการเจรจาครับ ผมคิดว่าสู้ไปสู้ไปหรือวิ่งหนีก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะเขามีความสามารถเหนือเรา คิดว่าเจรจาแบบเอ้ย เราขอเป็นพวกนายได้ไหมแล้วเดี๋ยวแบบใช่ครับใช้วิธีเจรจา แต่ว่าถ้าเกิดแวมไพร์ในชีวิตจริงรอแบบในเรื่องนี้ ผมก็ยืดคอเลยให้กัดได้เลย
ของผมถ้าเจอแวมไพร์อ่ะง่ายที่สุดเลยคือ ใครอยู่ข้างๆอ่ะเราผลักเขาไปก่อน
ของผมคือ จะถามเขาก่อนครับว่า เอ้ย วันนี้ไปดื่มเลือดที่ไหน จะ feel แกล้งแกล้งหลอกเขาว่าเราก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันเฮ้ยคืนนี้ดื่มเลือดที่ไหนดี เดี๋ยวไปด้วยเออเขาคิดว่าเราเป็นแวมไพร์กัน
ครับผมหมุนขมุนยอมให้กัดฮะอยากเป็นแวมไพร์อยู่แล้ว
ผมก็อันดับแรกผมก็ต้องชวนเขาคุยก่อนนะครับว่าเราอยากผมมาอยากจะเป็นแวมไพร์ด้วยขอเป็นด้วยได้ไหมเพราะว่าผมก็อยากที่จะมีพลังอมตะชีวิตอมตะ เพราะว่า คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ผมมองในเรื่องของ การลงทุนพวกอสังหา ผมมองในเรื่องของการลงทุนว่าคือถ้าเราแบบใช้เวลาลงทุนนานมากเท่าไหร่ ceiling ของแบบเวลาที่เราเติบโตใน ตลาดนะครับ มันก็จะยิ่งสูง
ไม่กำลัง
แวมไพร์ก็จะให้ผมเป็นที่ปรึกษาทางด้านการลง่ทุน
ใช
ห้ามพลาดอีกาของผมนะครับก็มี CG ลงทุนไว้เยอะนะครับ ผมก็ฝากติดตาม พวกเราก็ตั้งใจกันมาก แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบคิวบู๊คิวแอคชั่นเนี่ยผมชอบมาก ๆ เลย ก็ถ้ามีเรื่องใหม่ติดต่อมาก็บู๊ได้นะครับ
ครับผมก็ฝาก Revamp the Undead Story นะครับผม on air ทุกวันเสาร์นะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 ครับผมและดูออนไลน์ได้เวลา 3 ทุ่มครึ่ง บนแอป iQIYI แล้วก็บนเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมส่วนงาน
งานก็จะมี Revamp the Undead Story First Premiere นะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมนี้ครับผมเวลา 1 ทุ่มครึ่งที่สยามพารากอนโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยครับผมก็ชั้น 6 ขายบัตรวันที่ 10 นี้นะครับผมก็เวลา 10 โมงอย่าลืมมาซื้อแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะครับผม
ครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมใช่ฮะทุกคนจะได้ดูอะไรใหม่ๆครับผมแล้วก็เป็นการ
ครับ ใช่ฮะ ครับ
comeback ของบุ๋นเปรมนั่นเองคือบุ๋นเปรม comeback แล้วครับผมก็ใครที่เหลวไหลไปที่อื่นหรือแบบเอ้ยไปนู่นไปนี่กลับมาได้แล้วนะครับผมทุกๆคนเลยใช่ก็นอกเหนือจากบุ๋นเปรมก็มีนักแสดงคนอื่นอีกมากมายเนาะใช่เผื่อถ้าใครบางแบบคิดถึงพวกเราก็มาดูได้นะครับผมห้ามพลาดจริงๆใช่เป็นซีรีส์แนวใหม่ๆ ใช่ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนครับผม CG Action บู Romance Drama คือรวมทุกรสครับผม comedy ก็มี ใช่ครับผม รับรองสนุกแน่นอน
ทีมงานทุกๆคนแล้วก็นักแสดงทุกๆคนนะฮะตั้งใจมากๆ เพื่อที่จะให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ฝากแบบรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย พวกเราก็ทำเต็มที่นะครับ แล้วก็อยากให้แฟนๆแบบปั่นแท็กแล้วก็ติดตามเรา พวกเราก็มีอีกหลาย ๆ ตอนเลยที่จะให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ อย่าลืมไปไหนนะครับผมเพราะว่า คือวันเสาร์คือทุกๆวันเสาร์เนี่ยทุกคนก็จะไม่ว่างกันแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ดูจอเอาไว้นะครับรักทุกคนจริงๆนะครับผมอย่าลืมมาดูพวกเรากันเยอะนะครับขอบคุณนะครับ เรื่อง Revamp the Undead Story ครับผม
ผมว่าอยากจะฝากเรื่องRevamp the Undead Story ซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ผมว่าทุกๆคนนะครับผมว่าทั้งพี่ๆน้องๆที่ผมเพิ่งได้ร่วมงานอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูอาจจะเป็นเคมีความสนุกใหม่ๆ ที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นนะครับก็อยากจะฝากด้วยครับผมก็รับรองว่าทุกคนแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีครบทุกรสชาติรู้สึกว่ามันได้ทุกอารมณ์จริงๆผมว่าถ้าเกิดใครที่ดูแล้วผมว่ารู้สึกว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
On air ทุกวันเสาร์เวลา2ทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง GMM 25 ครับผมส่วนดูออนไลน์เนี่ยจะเป็นเวลา3ทุ่มครึ่งครับ บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ครับผม
ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ครับ